ดูนี่จะได้คอนเทนต์หรือจะไซหวันครับ
เฮ้ยโดนแล้วสับนะสับก่อน สับไว้สับไว้สับสับดิสับดิ
นั่นไงตามขวด
นั่นไงเห็นไหมตามมา
เบาโจ้เบา
โทษครับปลากัดครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับวันนี้เรามากันที่บ่อนรินทร์ศักดิ์ฟาร์มชุมแสงอีกแล้วนะครับนี่ วันนี้เรามากับปลาห้าร้อยโลนะครับที่นรินทร์ศักดิ์ฟาร์มสมาชิกก็กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับ
โยนทีแตก
วันนี้นะครับกติกาก็จะเป็นในช่วงสิบนาทีแรกนะครับก็จะเป็นงานเคาะผิวน้ำนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นงานเคาะปลั๊กจนถึงสิบโมงเช้านะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นฟรีสไตล์นะครับกับปลาห้าร้อยโลก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์วันนี้เราเตรียมอะไรกันมาบ้างนะครับกับงานกระพงปลาห้าร้อยโลที่นรินทร์ศักดิ์ฟาร์มชุมแสงนะครับ นี่ อันนี้เราจะให้ เราจะให้อาบูนะครับเป็นคน
ทดสอบ
เป็นคนตกนะครับ น้ำเช้าวันนี้เราก็ใช้เป็นตัวนี้เหยื่อใน
ยู เอส พี
โอ เอส พี นะครับนี่น้ำเช้า นี่นะครับ น้ำเช้าโอ้ยเบาเบาเบาเบ็ดจิก
ดูหัว
นี่นะครับโอ้ยเบ็ดจิกคมมาก นี่
จิ้งเหลนปะ
ก็ใช้คัน ตัวนี้นี่ครับสตีท
ซีด
ไววูฟ นะครับในนี้ weight เป็น
ซีดแอมวู
weight แป๊บหนึ่งนะครับอาบูครับ เป็น weight แปดสิบหกนะครับกับ สตีทตัวนี้ เป็นสตีทนามิกินะครับก็ ชุดน้ำเช้าผิวน้ำนะครับ ก็เราเตรียมเหยื่อไว้พอสมควรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ น้ำเช้าก็จะเป็นป๊อปสิบนาทีคิดว่าน่าจะ
ไหม
น่าจะพอแล้วนะครับกับเหยื่อปลั๊ก
แล้วหน่อยยางด้วย
แล้วก็หลังจากสิบนาทีจนถึง สิบโมงเช้าก็จะเป็นงานเคาะปลั๊กนะครับนี่
ใต้น้ำ
ปลั๊กใต้น้ำผิวน้ำเคาะได้หมดเลย
ใช้หน่อยยางได้ไหมอ่ะ
นะครับเราก็จะมีเหยื่อ หลากหลายเลยนะครับเชอรี่
หลากหลายหลายสี
คำสิน นะครับ แคปติว่ายูรามิกิ ดีคอนแทค นี่นะครับเราก็มีเหยื่อไว้เต็มเลยหลังจากนั้นเราก็เป็นพวกปลายาง นะครับนี่
เนี่ยปลายางนู้น
ปลายางอาจจะไม่ได้เตรียมมาเยอะนะครับ
ปลาปลานู่น
อ๋อนี่เหรอครับ
หัวนึงอ่ะ
อันนี้เป็น
หัวยาง
ปลายาง หัวจี้ขนาดสามกรัมนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ กับเกมวันนี้นะครับ แล้วก็ตัวคันอ่าหลังจากน้ำเช้าเราก็มีคัน spinning เหมือนเดิมนี่นะครับ
แล้ว มาเหลือนี่มาจากไหน
อันนี้เป็นอาเดน่าเวสองขีดห้านะครับหกฟุตสี่
แล้วสับมาเลยนี่
นี่นะครับ
ไอ้ชิว
หกฟุตสี่ก็เป็นคัน งานปากกอนะครับกับตัว
มากอนเลยนี่
Vanquish ซี สองพัน เอส นะครับสาย พี อี ศูนย์จุดหก นะครับนี่อันนี้ก็เป็นชุด
ใจ
spinning แล้วก็จะเป็น
ไปเลยไปลงเลย
เคาะปลั๊ก นี่ขอปลั๊กจะเป็นอันติมานะครับ แวบแวบ กับสตีทแอร์นะครับตัวนี้อันติมาก็จะเป็นหกสิบสอง
ไปไป
นี่นะครับ ก็มาสามคันนะครับ เดี๋ยวอาบูจะใช้หมดเลยเดี๋ยวดูกันว่า วันนี้อาบู จะมีผลงาน เยอะปลากระพง ที่ชุมแสงให้พี่ๆนะๆได้ชมกันไหม รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ หนาวไหมวันนี้
หนาวขึ้นรถมาแต่คืนหนาว
ตอนนี้อากาศก็เย็นนะ เดี๋ยวรอดูกัน
หน้าหนาว
หน้าหนาว ใช่ไหม
ใช่
วันนี้กะว่าจะได้เยอะปลากี่ตัว
เออก็หกตัวเจ็ดตัวได้ไม่เจ็ดตัวก็ ห้า
ห้าหกเจ็ดประมาณนั้น
ไม่หกเจ็ดแล้วก็สิบ แปด
ใช่ไหม อาบูจะเป็นคนตกแล้วก็ต้องตีให้แม่นนะวันนี้สมาชิกเยอะนะครับลุงลุงพี่ๆนะนะเต็มเลย
แล้วก็เอาก็เอาล่มไปตรงไหนครับ
ลุงพีกำลังเปลี่ยนอุปกรณ์อยู่เลยลุงพีอะ ลุงพีไม่พร้อมเลยอะ ลุงพีไม่พร้อม
ป้าเร็ว พ่อโจ
อันนี้เป็น ทีจี เจ็ดเจ็ด
พ่อโจ พ่อโจ
ครับลูก
ไปซ้อมตอนตอนไหนรอป้าคนเดียว
ได้เดี๋ยวพาไปไล่สายก่อน อืมซ้อมตีก่อนนะฝึกเคาะใช่ไหมฝึกเคาะเหยื่อ โอ เอส พี
โอ เอส พี
โอเคครับ ตีใหม่ ฝึกซ้อมตีใหม่
อุ้ย
เอาอีกทีนึงไม่ต้องออกแรงเยอะไม่ต้องตีไกลนะครับตีตรงๆไม่ตรงแล้ว
ไม่ได้บอก
อ่าช้าๆอีกครับ ซ้อมก่อนนะ ก่อนเจอของจริงนะครับ ช้าอีกไม่ต้องรีบครับปลามันกินช้าครับลูก
ตอน
ใช่ปลามันไม่ได้กินเร็วกินช้าครับอ่าลองตีใหม่ตีตรงๆ
ตรงไหม
ตรงครับ ช้าอีกไม่ต้องรีบนะไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องใจร้อน อยู่กับตัวเองไม่ต้องใจร้อนนะ ใช่มันจะประมาณนี้ไม่ต้องใจร้อนเข้าใจป่ะไม่ต้องรีบไม่
มันมันวัดช้า
มันช้าใช่ อ่าเนี่ยจังหวะมันจะอยู่ประมาณนี้สิบนาทีเข้าใจไหมครับ บูไม่ต้องไกล อุ้ยบูไปขวามาขวาบูยกขวาเลย ยกเร็วๆบู บูมามายกมาขวาโอเคนั่นแหละครับถูกต้องมาอีกขวาอีก ขวาอีกโอเค นั่นแหละครับค่อยๆเคาะ กอมาใหม่บูบูบูพันแล้วกอมาใหม่บูมาตีใหม่
มันงงอะเนาะ มันคงงงอ่ะ
มาเลยครับมาเลยกับพี่ครับ ตีตรงๆเลยครับลูกไม่ต้องออกแรงเยอะบอกแล้วไง ตีตรงๆไม่ต้องออกแรงเยอะครับใช่ นั่นแหละ สายยกยกสายหน่อยยกสายหน่อยเดี๋ยวพาดกับลุงพี ใช่ ยกไว้ดิบูยกโอเค นั่นแหละครับช้าช้าช้าเลย ช้าอีก
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะขายได้ว่ะ
ช้าอีกช้าอีก ช้าอีก ใช่อย่างนั้นแหละครับ ตีตรงๆอย่างนั้นนะลูก ไม่ต้องออกแรงเยอะเดี๋ยวมันจะเบี้ยว ปลากัดไก่นะระวังนะ ใช่อย่างนั้นแหละครับ เอาใหม่ลูกเอาใหม่ระวังยกติดกระชังนั่นแหละครับ ตรงแล้วนั่นแหละครับประมาณนั้น ช้าๆใช่อาบูอย่างนั้นแหละช้า น้ำเช้าน้ำเช้าไปซะแล้ว สิบนาทีนะครับ ตีเลยครับลุงพีอยู่ใกล้แล้ว โอเคครับช้ารอแป๊บนึงเคาะช้าๆนั่นแหละ
งานหยาบอย่างเงี้ย
งานยากไหม
ไม่ลึกมาก
อะไรนะครับอยู่พื้นเนี่ย ไม่พื้นเหรอ ไม่งั้นก็ต้องตีแล้วกอเลย ตีแล้วกอเลยถ้างั้นอะ ตีแล้วกอต้มน้ำรอเลยจ้ะ โอ้ ช้าๆลูกโอเค น้ำไปไหนวะเนี่ย ตีไปก่อนเดี๋ยวป้าเปลี่ยนเหยื่อฮะหาเหยื่อใหม่ ป้ากัดเหรอ
ไม่รู้อะไรติดเฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้วสับแล้วสับก่อน สับไว้สับไว้สับสับดิสับดิสับไว้ก่อนบู
อยู่ไม่ได้ที่
อยู่ไม่ได้ฮะสับไว้สับไว้ ใจเย็นเข้าไปเลย เอ๊มาแล้ว
ใหญ่ใหญ่ เราไป
มานี่ก่อนหลบพี่เขาครับระวังหลบพี่เขา
เราเราไม่เอาไปกินใช่ไหมอันเนี้ย
กินด้วยหนู
อ๋อ ใส่ดิ้ง
เป็นไงบ้างตึงมือไหม
ตึงตึงเจ็บเจ็บท้องเอาว่าตรงท้อง
เหรอใจเย็น ใจเย็นจำจังหวะไว้
เอาได้ ซัด ซัดซัดเจ็บท้องเลยปลา ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดอยู่ ไม่ต้องรีบบอกแล้วเซตเบรกดีๆอย่างนั้นแหละเห็นป่ะ เอาไปใหม่ มองหลังระวังหลังด้วยครับพี่เขาตีบงตีเบ็ดต้องระวังด้วยครับ
หลัง
หลังครับออกงั้น โอเค หลังครับหลังครับ
ไปหนึ่ง ตอนนี้ได้คนเดียว
ครับค่อยๆครับใจเย็น ช้าได้ช้าครับเคาะตึงๆแล้วก็ช้า เฮ้ยมาว่ะลุงพีมา พีใจเย็น
อุ้ยไซส์เดิม
ไปเดิมเหรอ ดูระวังด้วยนะครับ บูมองหน้าไว้ไม่ต้องมองข้าง ช่างวิพีอยู่ไหนวะ
ยังไม่ใส่ ไม่ใส่
มองหน้าไว้ลูก โอ้โหไซส์สวย
ไม้ใหญ่
มาซ้าย
ลบลบ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมันยังเดี๋ยวมันเดี๋ยว เดี๋ยวสอง
เรียบร้อยบู เฮียรอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว โอ้ยบูซ้าย บู เบี้ยวมาหาเรื่องข้างๆที่นั่นเลยอ่า ตีใหม่ตรงนั้นแหละตีตรงนั้นเลยตีตรงนั้นเลยยืนตีตรงนั้นเลยยืนตีตรงนั้นเลยบู
สตาร์ทใหญ่
บูก็ออกขวาอยู่ดี
หลังนะครับหลังนะ ต่อโดนยังต่อ
อยู่โทษครับ ปลากัดครับ ปลาซ้ายครับ ซ้ายใกล้ๆครับ โทษครับปลาซ้ายครับ
มามามา
โทษครับพี่กาปลาซ้ายครับ
ไปเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายใกล้ๆแล้วครับ
ตายยัง
ยื่นย่อตัวลงไปครับ ซ้ายใกล้ๆครับโทษครับ บูมาริมเลยก็ได้ครับลูก อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหน้านี่ไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อ๋อโดนเหรอครับพี่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บพี่อยู่ล่างไหมครับพี่อยู่โอเคครับโทษครับ โอเคครับ บูอยู่
เอาไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้น
บูบูใจเย็นโอเค
ไป
บูมาครับบูมาครับ
ซ้ายอีกซ้ายอีก
อยู่ตรงนี้แหละบูยื่นสวิงลงไปได้ไหมเดี๋ยวป้าจะลากปลาเข้ามาให้ อยู่แค่นั้นนะพอแล้วไม่ต้องรองเท้าเปื้อนไม่ต้องไม่ต้องแค่นั้นพอครับ ไม่ต้องเดี๋ยวป้ายกมาให้เดี๋ยวป้ายกมาให้
ลื่น ถือได้นะ
ตามอีกหน่อยนึง โอเค
ตามแล้วเนี่ย
ยกขึ้นดิครับลูกยกขึ้นดิโอเคครับผมครับผม
เอาจะลื่นเลย
โอเค
โคตรดูด เอาตกมันดิ
ได้เลยครับผม
กลับเยอะสอง
ได้เลยได้เลยผัดกันคนละตัวแล้วเนาะ เราคนละตัวแล้วอะ บูตัวนึงปลาตัวนึงแล้ว
เดี๋ยวเจ็บ
เปลี่ยนเถอะพี่ต่อเชื่อผมเถอะถือฝืนตีไปโดนตัวใหญ่ก็ขาดไม่รอดหรอกขู่ขนาดตะกี้ผม คันสี่สิบยังอัดพักหนึ่งเลยเนี่ยยังไม่อยากจะเอาไอ้สามหกมาเล่นเลยเนี่ย
อืม เต็มแรง
ยังไม่อยากเอาสามหกมาเล่นเลยเนี่ย
ตัวนี้ทีพันร้อยทอไซส์เนี่ยโหแข็งเปี้ย ตึงเปี้ยเลยแหละสี่สิบเนี่ยตัวเนี้ย อุ้ยพาชุบ
หลังนะครับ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  อยู่กับฟองนี่กว่าว่ะ ฟองนี่กว่าว่ะฟองนี่เบลลี่ หลังครับ
อือหือตึง
ตุกตุกตุก
แต่วัดสวดก็
ไม่ทันมันดูดมันดูดตุ๊บเฉยๆมัน
ไม่ได้แล้ว
อืม
มันมันไม่เข้าปาก
ครับ
นั่นไง นั่นไงตามมาขวด
นั่นไงเห็นไหมตามเห็นไหมตาม
เออเบาโจ้เบา
ตัวครับปลากัดครับ
ปลากัดเหรอ
ปลากัดแล้ว
แน่ใจนะดูแลตัวเองนะ
ดูแลตัวเอง
ผมตัก
ตัวครับ
เดี๋ยวตักให้ถูก
โอ้ยโหใหญ่ว่ะตัวนี้ใหญ่นะ ตัวนี้ใหญ่ครับขอสายหน่อยครับปลาขวาครับ โหยาวเลยนะครับ
ไหนวะน่ะตายแล้ว
อยู่นี่อยู่ที่ซ้ายแล้วครับ
ตายไปแล้วไปแล้วไปเถอะเดี๋ยวซ้อนให้
ตายแล้วไป
นะตรงนี้นะไม่ต้องไปเดี๋ยวตักปลาไม่ได้ ตรงนี้ นี่ตักไม่ได้ติดกระชัง
อ๋อครับครับ
ไม่ต้องเดินมากเดี๋ยวก็หลุด
ชื่อตัวนี้เอาครับตัวนี้เอาตัวนี้เอา
หน่อยเดียวตามเหลือสักสองเมตรได้
แช่งเยอะใจเย็น
เออ
ไม่ตามหรอก
โอ้โห
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย
ดูนี่จะได้คอนเทนต์หรือจะไปหวันครับ ช็อกเท่าไหร่
สามสิบ
อ๋อสามสิบเนี้ยโอ้เดี๋ยวก็รู้ว่าช็อกลายสามสิบอะ
อืม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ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  ขันจุ่มน้าไว้
โมโห
ลดแรงไอ้นี่เสียทาน
โทษนะครับ
อุ้ยโดนนั่นนะ
อาจารย์ตัวใหญ่
เฮ้ยผมเปลี่ยนว่ะ
แค่หน่อย
ผมเปลี่ยน
ตีก็ตีก็เลย
พูดไม่ขาด ฮะว้าวุ่นอีกแล้ว
ฟองไปไหนฟอง
ปากกินก็
ฟองสอนอาจารย์ที
ใจเย็นโตใจเย็นตัวใหญ่ใจเย็นยอม ไปเลย อม
ไอ้แกนั่นเถอะแกอ่านเถอะแกไม่ต้องห่วงปลาแล้วยกไปแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวซ้อนให้
ตามสเต็ปเราเลย
เออซ้อนให้
ใหญ่ๆไหม
ครับขอโทษนะครับ
สายดีหน้าดี ยกได้นิด
เห็นไหมล่ะมันไม่ยอมเห็นปะเอ๊ะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเห็นปะ
อืม
ปึ๊ดไปแล้ว อมของโจ้อมไหมตอนที่โดดอม
เกิน
ไปไหนแล้ววะนายหนู
ปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องปล่อยมันเถอะมันปล่อยปล่อย มันไม่ยอมง่ายๆ
อะไรอะ
ว่า
อย่าพึ่งนะครับตรงนี้ก็ตายครับ เสียวครับ
เคลียร์กันให้จบก่อนนะครับเดี๋ยวตาม
หลังนะตีเบ็ดนะ ลอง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 
โอ้ย ขอบคุณครับ โอ้โห อ้วนตุ๊บ อยู่ไหนนี่ โห ลงคอเลย ลงคอเลย
หลังนะครับหลังนะครับเดี๋ยวเอาปลาบุ้งใหญ่ใส่
อะไรอ่ะ
ครับ
ตัวหนีบเชือกเหรอ ฮัลโหล
เอา
สัญญาณไม่ดีฮัลโหล
อืมหนึ่ง โอเคขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณครับโอ้โห โทษครับปลากัดครับ
พี่การเนี่ยพี่ออกไปกินเลยนะ
ปลา ผมไปไงปลาขวาครับอย่าเพิ่งวัดนะครับ พี่พี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่น่าใหญ่ ขอบคุณครับ <laughs> ตัวไซส์จิ๋วไปหน่อย ครับ เล็กเหรอ <laughs>
เอาอะไรวะน่ะโอ้โห
โว้ กัดแล้ว
คุยโทรศัพท์แป๊บเดียวเอง
ไว้เกินคนนี้
เอ้าลมใครวะ ลมเขาอยู่ไหนอ๋อลมเขาอยู่
อ๋อ
นี่
ไปตกต่อดีกว่า
ไอ้พีทไปไหน
ขอเปิด
มีโทรมาไง
กูจะคุยยังไงรู้เรื่องแล้วไอ้พีทไม่อยู่
โมเมนต์
มองไม่เห็นเนี่ย บอกมันบอกไอ้พีท
<laughs> ไม่ออกเฉยวะ
เฮ้ย
ไอ้ โอเค
อืม เออโยกเนี่ยซ้ายขวาโยกเนี่ย เออ ตึงเนี่ยอย่างเงี้ยตึง ตึง
กัดไหมฮิว
ไม่กลับ
ฮะ
ไม่กลับ
เมื่อกี้บูชาไปไง
เออใช่ตีคู่กัน
ใช่
เขาตีไปตรงนู้นแล้วเขาก็ตีม้าเขาตี เขาตีผ้าบูเฉย
อ๋อเลยบูยังไม่ได้กอ
ใช่
ลุงกอปุ๊บเรียบร้อยเลย
ไปแล้วจ้า
อ่าตีตรงๆสวยๆเหมือนเดิมแหละครับ
หันหลังดูก่อนค่อยดี
ครับ
แวงแวง
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่อาบูเล็ก แก เดี๋ยวมันพันกับเขา
อืม รอแป๊บนึง โอเค กระดกคันตึกนึง นะให้มันลอยปุ๊บแล้วก็กอมันเลย ช้าๆ อย่างนั้นแหละครับ ไหนไหนไหน ดูสิ เราได้กันกี่ตัววันนี้ กี่ตัววะ เฮ้ย ได้ตั้งห้าตัวเลยเหรอ
หกนู่น
ฮะหกเลยเหรอ
อ่า
มีคนเอามาใส่กันหรือเปล่า อุ้ยไซโบด้วยนะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เหรอ เออว่ะ เราก็พอตัวรอดกันได้เนี่ยสองคนพ่อลูกเนี่ย เจ๋งว่ะ ถ่ายรูปกันดีกว่า ผลงานครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการนะครับ วันนี้ที่บ่อนรินทร์ศักดิ์ฟาร์มนะครับกระพงไซโบเลยครับ นี่นะครับกระพงไซโบเลยครับ เราได้โบมาสองตัวนะครับ น่าจะมีไซส์สามสี่โลได้นะครับนี่ แล้วก็ไซส์ปลาโลอีกสี่ตัวนะครับ วันนี้เราได้หกตัวเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ ก็กลับบ้านเร็วหน่อยนะครับ วันนี้ได้หกตัวก็ โอเค พอใช้ได้นะครับ กับทริปวันนี้นะครับปลาห้าร้อยโลที่บ่อนรินทร์ศักดิ์ฟาร์มนะครับ เป็น แบบที่ไม่ได้มาตกนานนะครับ วันนี้ก็มากับอาบูสองคน นะครับ ก็สนุกสนานนะครับ กับพี่ๆที่นี่นะครับ ก็รู้จักกันเกือบหมดนะครับ พี่ๆน่ารักทุกคนเลย ประมาณนี้กับบรรยากาศนะครับ การตกปลานะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมาครับ สวัสดีครับ